วันนี้นายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่ชายแดนอีกฟากหนึ่งไปที่แม่สอด จังหวัดตากฮะ นี่อันนี้คือหารือกับเอกอัครทูตอินเดีย เพราะว่ามีการส่งกลับชาวอินเดียที่เป็นเหยื่อสแกมเมอร์กว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคนนะครับ ที่มีปฏิบัติการ ในฝั่งของ เมียนมานะจากศูนย์สแกมในเมียนมานะ ก็คล้ายๆกับตอนที่จีน นะรับคนของเขากลับอะแต่นี่ส่งกลับชาวอินเดียหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคน
เป็นเหยื่อ
ที่ระบุว่าเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์ นะก็มีรัฐมนตรีพม.คุณอัคราพรหมเผ่า นะก็เดินทางไปด้วยครับ เอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย นายนาเคสสิงห์ นะ ท่านเอกอัครราชทูตก็ลงพื้นที่ด้วยตัวเองแล้วก็ขอบคุณ นะรัฐบาลไทยและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตำรวจทหารฝ่ายปกครองมหาดไทยตรวจคนเข้าเมืองพม.ที่ช่วยเหลือชาวอินเดียที่ตกเป็นเหยื่อเดินทางกลับบ้านวันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคน
ค่ะ
แล้วก็เมื่อวันที่หกที่ผ่านมาสองร้อยเจ็ดสิบคน
อืม
แล้วก็ชื่นชมนโยบายไทยที่เอาจริงเข้มงวด สนับสนุนร่วมมือการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ครับ นี่วันนี้นายกรัฐมนตรีตกลงมีกี่ร่างเนี่ยวันนี้ประชุมที่สตช.แล้วก็แป๊บเดียวไปโผล่ที่โน่น
ค่ะ
นะวันนี้ไปอัสสัมชัญด้วย
อืม